ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็ตอนนี้ สิบโมงกับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เรายังอยู่กันที่ออสเตรเลียเอลีกคู่ที่สองครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ คู่แรกเนี่ย สิบเอ็ดโมงกำลังจะเตะแล้วนะครับ อีกประมาณไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง เซ็นทรัลโคสต์ มาริเนอร์ส นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเพิร์ธกอรี่นะครับ อันเนี้ยมองก่อนเลยใครใหญ่ใครเล็กนะครับ เจ้าบ้าน เซ็นทรัลโคสต์ มาริเนอร์ส เนี่ยก็ไม่ต้องบอกครับว่าใหญ่กว่าเพิร์ธกอรี่แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยฟอร์มณปัจจุบันนะครับ ฟอร์มปัจจุบันของเพิร์ธกอรี่เนี่ยลงเล่นไปสองเกมยังไม่ชนะใครนะครับนัดแรกเนี่ยเปิดบ้านก็ทำได้แค่เสมอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็นัดที่สองเนี่ยบุกไปเยือนอดิเลเล่ยูไนเต็ดนะครับ ก็ทำได้แค่เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเซ็นทรัลโคสต์เป็นบอลรองด้วยนะ <laughs> วันนี้นะครับเป็นบอลต่อนะครับ เป็นบอลต่อแล้วก็ต่อแพงซะด้วยนะครับ ในขณะที่ทีมเยือนเพิร์ธกอรี่ครับลงเล่นไปสองเกมแพ้รวดนะครับ แล้วก็แพ้ช่วงห่างเนี่ยสองลูกบวกนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้แม็กอาเธอร์ถึงหนึ่งประตูต่อหกนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านก็ยังแพ้ต่อเวลลิงตันโฟนิกไปอีกศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ดูว่าวันนี้จะเอาตัวรอดจากถิ่นของเซ็นทรัลโค้ดได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วยาก เพราะว่าถ้าเรามองกันตามเนื้อผ้าเนาะเซ็นทรัลโค้ดมันกำลังต้องการชัยชนะ แล้วก็เกมเนี้ยเป็นเกมที่สองที่เตะในบ้านแล้วนะครับ บวกกับยิงน้อยอ่ะ วันนี้มีเท่าไหร่ก็ต้องอัดเต็มแม็กเหมือนกัน เพราะว่าผู้มาเยือนเนี่ยมีฟอร์มที่ไม่ดี แล้วก็เป็นทีมทีมที่ค่อนข้างอยู่ครึ่งล่างนะครับของ เอ ลีก นะครับ เนี่ยดูนะครับ เซ็นทรัลโค้ดลงเล่นไปสองเสมอสองนะครับได้ลูกเสียลูกนะครับแล้วก็เพิร์ธกอรี่แพ้รวดครับ ได้ประตูเดียวเสียถึงแปดนะครับผลงานในบ้านเซ็นทรัลโค้ดยังไม่ชนะครับ ลงเล่นไปหนึ่งเกมก็ทำได้แค่เสมอใช่ไหม ส่วนทางฝั่งของเพิร์ธกอรี่เล่นนอกบ้านก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อหกใช่ไหมอ่านี่คือเนื้อหาคร่าวๆนะครับอ่าส่วนกระแสวันนี้นะครับก็แน่นอนครับอยู่ที่เซ็นทรัลโค้ดมาริเนอร์สเจ้าบ้าน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่เพิร์ธกอรี่ สามสิบแปด ราคาปัจจุบันตอนนี้ก็หนึ่งลูกขาวเต็มตัวครับหนึ่งลูกแปดแปดนะครับ แล้วก็มีราคาลูกควบได้เต็มเสีย แปดห้า นะครับ มีครึ่งควบลูกได้ หกเจ็ด อืม ถ้าไม่มองกันที่มันแปลกไม่แปลกอะนะ ผมก็ยังมองว่าเซ็นทรัลโค้ดมันเหนือกว่า แล้วก็น่าจะคว้าชัยชนะเป็นเกมแรกใน เอลีก เพราะเกมนี้เข้าเกมที่สามแล้ว เล่นในบ้านด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นแปลก มันจะไม่ชนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วครับ พูดกันตามทีมใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ rate ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น handicap แล้วก็ fixed odds นะครับ handicap เนี่ยผมพาไปดูไอ้บอร์ดมาตรฐานก่อนนี่นะครับ ตอนราคาเปิดเนี่ยเปิดมาลูกควบน้ำล้นมาเป็นลูกแปดหกตรงเนี้ยไม่แปลกหรอกนะครับลูกควบลบห้าใช่ไหมกับไอ้ตรงเนี้ยหนึ่งลูกบวกสิบหรือหนึ่งลูกขาวเนี่ยมันคือราคาเดียวกันใช่ไหมล่ะอืมมันแมทช์กันอะพูดง่ายๆเพราะงั้นผมถือว่าการไหลลงแบบนี้ไม่แปลกแล้วกันนะครับไม่แปลกนะแล้วก็ถ้ามองกันที่ราคาแรกนะครับราคาหนึ่งลูกเนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าโอกาสผ่านเนี่ยมันมันสูงนะเออโอกาสที่เซ็นทรัลโค้ดจะชนะตั้งแต่ fixed odds เปิดยัน fixed odds ล่าสุดเนี่ยมันค่อนข้างบ่งบอกว่าเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับที่เซ็นทรัลโค้ดมาริเนอร์สเนี่ยมีโอกาสชนะนะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะยิงเกินเม็ดนะครับอืมเนี่ยดูกัน fixed odds แบบนี้แหละนะส่วน handicap ครึ่งแรกก็เห็นเห็นครับไหลไปที่ครึ่งลูกเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าปอเนี่ยได้แค่หกหนึ่งเองต่ำมากนะครับสูงแรกตอนนี้นะครับสูงแรกตอนนี้มีราคาลูกควบกับราคาลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็น่าออกสูงแรกเพียงแต่ว่าถ้าแนวทางของเราคือเราไม่ไม่กดเกินลูกไงเพราะฉะนั้นถ้าคู่นี้จะกดสูงแรกก็ต้องรอที่หนึ่งลูกถ้ามันยิงก่อนก็ปล่อยผ่านนะครับเนี่ยเนี่ยสูงแรกเนี่ยนะครับก็ยึดแนวทางเดิมครับลูกครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกนะครับน้ำก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ว่าโดยปกติเนี่ยผมจะแนะนำให้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกนะครับใครมีความอดทนรอได้ก็รอมันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับอยู่ที่จังหวะการกดนะครับ <coughs> ทีนี้อ๋อเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนไม่งั้นมันจะมั่วนะอืมอืมตรงนี้ก่อนนะอ่ะเพราะว่าเวลามันไหลขึ้นมันจะได้ไม่ไปมั่วกันอ่ะ <coughs> อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับเรทต่างๆ ส่วน ราคาพูครึ่งแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างบ่งบอกว่ามีสกอร์นะครับนะ ค่อนข้างบ่งบอกว่ามีสกอร์ แล้วก็ เอ โอ เอส ก็เป็นถือว่าเป็นค่ากลางๆที่ไม่มากไม่น้อยนะครับ เอ่อ สกอร์ที่จ่าย หนึ่งหนึ่ง ก็ดูสูงอะนะครับ ดูสูงไปนะ ผมมองว่าวันนี้ โอกาสที่เซ็นทรัลโค้ชจะชนะเนี่ย น่าจะทำได้นะครับ น่าจะทำได้แล้วก็ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเนี่ย เห็นไหม ทีมเยือนจะเสียประตูเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดศูนย์สาม เอง หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ทีมเยือนจะไม่เสียประตูเนี่ยจ่ายสูงถึง แปดจุดหนึ่ง จำนวนรวมก็ทะลุ ห้า แล้วนะครับ ทะลุ ห้า แล้ว อืม ตัวเลขสวย ความ มุ่งมั่นหมายมั่นปั้นมือของเซ็นทรัลโค้ชก็ใช่นะครับ มีความต้องการกระหายที่จะชนะแน่นอน แล้วก็พยายามจะต้องยิงประตูด้วย เพราะว่าผ่านไป สอง เกมเพิ่งจะยิงได้เม็ดเดียว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันประจวบเหมาะ ผมมองว่าวันนี้ถ้าเซ็นทรัลโค้ช ไม่สามารถเอาชนะเพิร์ธกอรี่ได้ก็บอลงานแล้วครับ แต่ถ้ามองกันตามตัวเลขมองกันตามฟอร์มตามราคาพูลแล้วเนี่ย เซ็นทรัลโค้ชไม่น่าพลาดครับ ทั้งบอลเต็งแล้วก็บอลสกอร์สูงแรกนะครับ อืม หรือต่อให้สูงแรกไม่มานะครับ เหมือนไอ้คู่เมื่อวานนี้นะครับ ครึ่งหลังยังไงมันก็ถล่มนะครับ คือมองแล้ว สอง เม็ดน่ะมีแน่ๆนะครับ คือถ้าครึ่งแรกมัน ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังพักครึ่งเนี่ยกดเลยครับ ผมมองว่าควรกดสูงทันทีเลยนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่ยิงนะครับ เอ่อ ประมาณนี้นะ อ่า นี่ก็ทัศนะนะครับ คู่บ่ายโมงนะครับ คู่บ่ายโมง เรทมันสวยหมดเลยอ่ะ เพื่อนๆ เนาะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยววงไว้ให้ ต่อเซ็นทรัลโค้ชนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ที่ราคา หนึ่ง ลูก แปดแปด นะครับ บางท่านมองว่านะ หรือมันจะซูเอียกันคือให้ชนะแต่ก็ชนะเม็ดเดียวไม่ขาด ก็ตรงนี้ถ้าทำใจได้ก็กดได้นะครับเนี่ย ไม่ได้แปลกอะไรนะ เออ ในมุมมองผมเนี่ย ศูนย์จุดหกเจ็ด ครึ่งควบเนี่ย ถ้าคิดว่าจะชนะเม็ดเดียวก็กดตัวนี้ก็ยังได้ค่าขนม อ่า สามสามห้า ใช่ไหม อ่า ตรงนี้ก็ถ้ากดชนะไม่ขาดก็คืนตังค์ใช่ไหมล่ะ เออ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆล้วนๆนะครับ แต่ผมมองว่า ไม่น่าพลาดสำหรับเซ็นทรัลโค้ชกับชัยชนะ สาม แต้มในวันนี้ รวมถึงสกอร์สูงแรกครับ อืม ทีนี้ถ้าลองไปดูสถิติการเจอกันล่ะ สูงแรกมันออกออกทรงไหน เนี่ยก็ดูดิสกอร์มัน ออก ศูนย์ศูนย์ นะมันยากมากครับ อืม มีอยู่เกมเดียวอะจาก ยี่สิบเจ็ด เกมอะที่บ้านของเซ็นทรัลโค้ชอะ เออ วันที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็เป็น เอ่อ อ่าไม่ใช่สนามกลางเนาะอืมสนามกลางมันตัวบนอืมเนี่ยเห็นไหมมีศูนย์ศูนย์อยู่เกมเดียวจากยี่สิบเจ็ดเกมอ่ะเพื่อนๆแล้วจะให้ว่าไงอ่ะ <laughs> เออไอมีอยู่เม็ดเดียวเหรออ่ะเดี๋ยวดูอยู่มีอยู่เม็ดเดียวเดี๋ยวผมวงให้นะเม็ดเดียวใช่ไหมอืมเม็ดเดียวใช่ไหมอ่านี่เม็ดเดียวนะศูนย์ศูนย์วงไว้ด้วยก็ได้ครับอืมอืมเห็นไหมแต่ยังไงอ่ะก็จบศูนย์ศูนย์ยากมากอ่ะมันมีแค่เกมเดียวเท่านั้นจากยี่สิบเจ็ดเกมอ่ะเพราะงั้นเนี่ยต่อให้บางท่านบอกเฮ้ยนะผมรอจังหวะว่ะหมดครึ่งผมยังไม่กดทันทีผมรอจังหวะอ่ะถ้าคนรอได้ก็รอครับถ้ามันยิงก่อนก็ต้องปล่อยผ่านนะไม่ใช่บอลยิงแล้วยังจะไปย้ำอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่นะอ่าแต่ถ้าบางคนรอแล้วโชคดีเนี่ยมันไปยิงช่วงท้ายท้ายเกมอ่ะนาทีหกเจ็ดสิบอย่างเงี้ยอ่าเพื่อนๆก็โชคดีไปเพราะว่าผมมองว่าโอกาสที่คู่นี้จะไม่มีสกอร์เนี่ยมันยากมากนะครับยังไงมันก็มีสกอร์เออยังไงมันก็มีสกอร์ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับจะได้ช่วยดันช่องของพวกเราให้ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมรับฟังเนาะส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพอคู่นี้จบใช่ไหมผมก็จะไปเตรียมเนื้อหาสรุปไอ้เมื่อคืนแล้วก็ราคาต่อรองล่าสุดของวันนี้นะครับเป็นคลิปที่สามเนาะก่อนที่พักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะมาวิเคราะห์ในคู่บ่ายสามโมงครึ่งนะครับสามโมงสามสิบห้าเนาะก็เลือกชมเลือกฟังได้นะครับมันก็เป็นเพียงเนื้อหาที่ผมรวบรวมมานำเสนอเพื่อนๆนะครับส่วนท่านไหนจะเห็นเหมือนเห็นต่างเห็นตามก็ว่ากันไปแต่ย้ำก่อนนะว่าออสเตรเลียเอลีกส่วนใหญ่แล้วทัศนะเนี่ยมันต้องสวน <laughs> มันต้องสวนนะครับเท่าที่วิเคราะห์มาเนี่ยไม่ว่าจะใช้หลักการไหนเนี่ยเข้าเป้าน้อยมากเอออันนี้ก็พูดตรงๆนะครับพูดตรงๆคือบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจในในวิธีการลงทุนนะเนาะผมก็ถึงบอกไงไม่จำเป็นต้องดูผมครับดูช่องอื่นก็ได้แต่พยายามจับให้มันเป็นช่องๆใช่ไหมมันไม่มีใครให้ถูกได้ทั้งหมดหรือให้ผิดได้ทั้งหมดหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องจับว่าคนที่เพื่อนๆไปตามเนี่ยเฮ้ยจังหวะช่วงเนี้ยทัศนะมันเข้าเฮ้ยช่องนี้จังหวะช่วงเนี้ยไอเนี้ยผิดตลอดอย่างเงี้ย เออ มันจะสวิงไปอย่างนี้อยู่แล้วครับ มันเป็นมาตร มันเป็นปกติเลยนะครับ ซึ่งถ้าโดดนู่นโดดนี่โดดไปนั่นโดดไปเนี่ย ผมว่ามันไม่โอเคนะครับ ผมว่ามันไม่โอเคแบบนั้นน่ะ ค่อนข้างอันตราย เพราะจังหวะเขาเข้า เราไม่ไปตามเขา แต่พอเวลาเขาตกเราไปตามเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ เออ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ